สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงครึ่งเดือนหลังของคุณนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ราศี มิถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมค่ะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีมิถุนตุลกุมนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วก็ใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันกับสิ่งที่ เราจะต้องรู้กันก่อน เกี่ยวกับสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในช่วงครึ่งเดือนหลัง เราค่อยไปต่อกันที่ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะะเดี๋ยวเราจะไปเปิดวาร์ปกันเลยนะจ๊ะ มาค่ะ จากที่เห็นนะคะ ชาวธาตุลมในครึ่งเดือนหลังนี้ของคุณนะ ชาวธาตุลมนะคะสิ่งที่เห็นพี่มีความรู้สึกว่าคุณจะได้มีเกณฑ์เข้าไปข้องเกี่ยวกับสภาวะชีพจรลงเท้าเยอะนิดนึง นะคะ สภาวะภายในจิตใจในช่วงครึ่งเดือนหลังมันเป็นช่วงเดือนที่คุณมีเป้าหมาย ที่จะทำอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตนะ แต่ว่าคือคุณรู้ทั้งหมดแหละว่าคุณจะต้องจัดการอะไร เพียงแต่ว่ามันเหมือนมี บางขั้นตอนที่มีความรู้สึกว่ามันต้องผ่านขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามไปก่อนได้ คุณถึงจะไปสี่ ห้า หกได้อย่างเงี้ยซึ่งมันข้ามไม่ได้ มันยังข้ามไม่ได้ในเวลานี้นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่บางครั้ง ถ้าใครก็ตามที่มีประเด็นปัญหาในเรื่องของการเงิน อันนี้ต้องขอบอกนิดนึงก่อนว่า คุณอาจจะต้องยอมเสียสละสิ่งที่คุณไม่ได้ใช้ นะ ลองดูค่ะว่าอะไรเป็นสิ่งที่ถึงมันอยู่กับตัวเราอ่ะ มันเป็นภาระมากกว่าที่ที่มันจะเป็นสมบัติได้ หรือเรามีความรู้สึกว่า อันนี้แหละคือสิ่งที่เราสามารถที่จะสละได้ เพราะมันมีเกณฑ์ที่เรียกว่าบางทีมันก็ต้องยอมปล่อยบางอย่างไปเพื่อพยุงการเงินของคุณไว้นะคะ จากที่เห็นนะชาวธาตุลม คราวนี้เสร็จเนี่ยคือตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่เรียกว่าอยู่ในโหมดแบบ เป็นคนมีความรู้ เป็นคนมีความสามารถ เดิมทีเนี่ยคำว่าของมันต้องมีใช้กับคุณได้ แต่ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยค่ะ ในบางท่านประสบปัญหา แต่คุณจะสามารถหาทางออกกับมันได้ ค่าใช้จ่าย อะไรที่มีปัญหาในเวลานี้ใจเย็นๆ มันจะค่อยๆแก้ไขไปได้ทีละเปราะทีละเปราะ แต่ส่วนใหญ่จะหมดไปกับการเดินทางเยอะหน่อยนะ ชาวธาตุลมนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึง อะไรที่เรียกว่าไม่จำเป็นจะต้องไปก็อย่าเพิ่งไป นะคะ บางท่าน work from home ได้ก็อยู่ หรือบางท่านเนี่ย มีความรู้สึกว่าอยากไปตรงนั้นอยากไปตรงนี้นู่นนี่นั่น แล้วมันมีค่าใช้จ่ายอีโซนประมาณแถวๆเนี้ย ให้เรามาระวังไว้หน่อยนะคะ บางท่านมีเกณฑ์เดินทางทางน้ำด้วย ในส่วนของ ความเป็นตัวของตัวเอง ความเป็นส่วนตัว พี่มีความรู้สึกว่าคุณจะอยู่ในโหมดของการที่คุณไม่ค่อยอยากจะแบบ ไม่อยากจะเจอหน้าใคร ไม่มีกระใจพบคนสักเท่าไหร่ เบื่อที่ทำงาน เบื่อบ้าน นะคะ อยู่กับตัวเองเยอะนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ย ลองโฟกัสในสิ่งที่ที่เป็นตัวเอง ถามว่าจุดหนึ่งทำไมนอกจากเรื่องปัญหาแล้ว ในเรื่องของการเงินที่คุณเจอแล้ว ตัวคุณเองมีความรู้สึกไม่มั่นคงกับหน้าที่การงานของคุณที่ตัวเองทำอยู่ด้วยค่ะ ปัญหามันอยู่ที่ตรงนั้น แต่พี่บอกเลยว่า หนึ่ง โอกาสในอนาคตที่จะเจอการเมืองภายในมีไหม มี โอกาสที่จะเจอคู่แข่งมีไหม มี แต่ยังไง ไพ่ The Chariot เป็นไพ่ที่ยังบอกว่าคุณสู้ ถ้าคุณสู้ final คุณจะชนะ แต่การชนะมันไม่ได้มาแบบปูพรมแดงอ่ะ มันเป็นการชนะที่ต้องไป ไปฝ่าฟันนิดนึง ออกรบนิดนึง แต่มันได้ไหม มันได้ มีความยืดเยื้อ แต่มันได้ไหม มันได้ เข้าใจที่พูดไหม มันไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะ เป็นช่วงที่อะไรที่ถ้ามันจะดีอ่ะ คุณจะมีเกณฑ์ถ้าได้ไปต้องไปเริ่มต้นหรือไปทำอะไรใหม่ๆ ไปเรียนรู้เสริมเพิ่มเติมอะไรใหม่ๆ ทำได้ไปทำซะ มันเป็นจุดดีของคุณนะคะ มันเป็นจุดดีของคุณในเรื่องของสุขภาพ พี่ไม่ค่อยได้เป็นห่วงเท่าไหร่ นอกจากคนรอบตัวจะป่วย แต่ตัวคุณเองอะ ยัง ยังแข็งแรง หรือถ้าป่วยมันก็คืออยู่ในโหมดของมันเป็นการทรงๆ ถ้าใครมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ แต่ในโหมดของเรื่อง หน้าที่การงานอะ บางท่านน่ะได้โปรโมทนะ แต่ด้วยความที่มันเป็นความรวดเร็วของการได้โปรโมท หรือความสำเร็จที่มันพุ่งเข้ามาเร็วอะ คุณไม่มั่นใจว่าคุณพร้อมสำหรับสถานะนั้นไหม ที่พี่เมย์บอกว่าไม่มั่นคงในเรื่องฐานหน้าที่การงาน บางคนไม่มั่นคงเพราะว่า ไม่มีกำลัง ไม่รู้จะไปสู้กับเขายังไง แต่บางคนไม่มั่นคงเพราะว่าได้ขึ้นตำแหน่ง พอคุณได้ขึ้นตำแหน่งแล้วอะ คุณไม่มั่นใจว่าพอคุณไปนั่งอยู่ตรงนั้น คุณจะรักษามันไว้ได้ไหม มันเป็นฟีลแบบนั้น เอาใจช่วย แต่ในส่วนของคนที่มีความรักความสัมพันธ์ ถ้าเป็นคนที่มีคนดูแลอยู่แล้ว โอเค ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี แต่ถ้าเป็นคนโสดที่มาฟังคลิปนี้เนี่ย พี่มีความรู้สึกว่าคุณจะใช้เวลาในการที่ต้องไปดูแลคนอื่น มาฟูมฟัก มาดูแลตัวเองมากขึ้น โดยรวมพี่เมย์มองว่าสถานการณ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังของคุณ มันจะค่อยๆคลี่คลาย แต่มันอาจจะยังสตรักอยู่ในช่วงแค่แบบอาทิตย์สองอาทิตย์นี้เท่านั้นเอง ไม่เป็นไร เพราะตำแหน่งไพ่ในอนาคตเป็นตำแหน่งไพ่ที่ดี แต่มันจะแบบมีความฝืดนิดนึง เราว่ากันตามหน้าไพ่ และเราสู้กันต่อไปนะ ประมาณนี้ค่ะ เอาใจช่วยสำหรับชาวธาตุลมในครึ่งเดือนหลังของสิงหาคมนี้ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับ ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมกันนะจ๊ะ มาค่ะ มาต่อกันกับดวงความรักของชาวธาตุลมใน ครึ่งเดือนหลัง นะคะ ในครึ่งเดือนหลัง ขอไพ่หน่อยค่ะ ขอไพ่ให้รูปแบบความรักความสัมพันธ์ของธาตุลมครึ่งเดือนหลังหน่อย เป็นอย่างไร คลิปนี้สามารถเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆของผู้ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้กันนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ไพ่เขาอยากจะสื่อสารกับใครเป็นพิเศษนะ ขอไพ่หน่อยค่ะ รูปแบบความรักความสัมพันธ์ของธาตุลมค่ะ มีแปดไม้ มีแปดไม้ มี The Fool นะคะ แล้วก็มีไพ่เก้าดาบ แล้วก็มีไพ่ Justice นะฮะ พี่ว่าชาวธาตุลมคุณได้รับข้อมูลข่าวสารบางอย่าง แล้วก็มันเป็นข้อมูลข่าวสารที่มันทำให้คุณเครียดวิตกกังวล บางท่านเกี่ยวข้องกับเรื่องการเรียน การเรียน การงาน เอกสารสำคัญ สิ่งที่มันประกาศออกมาแล้วมันส่งผลกับชีวิตคุณ มันเอฟเฟกต์กับชีวิตคุณ บางท่านเกี่ยวข้องกับทางคดีความทางกฎหมาย บางท่านเกี่ยวข้องกับเรื่องการเรียน บางท่านเกี่ยวข้องกับการโยกย้ายด้วยนะคะ มันเป็นเรื่องที่แบบประกาศออกมาแล้วจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณ แต่พี่มีความรู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ แน่ๆมันต้องเกิดขึ้น มันจะดีไม่ดีอีกเรื่องนึงนะ แต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณวิตกกังวลไปก่อนแล้วในเวลานี้จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา เอาใจช่วยชาวธาตุลมที่ตกอยู่ในสถานการณ์นี้ด้วยค่ะ เพราะว่าสิ่งที่คุณเครียดและวิตกกังวลอยู่ตอนนี้ มันส่งผลต่อการตัดสินใจในวันข้างหน้าของคุณนะ คราวนี้เสร็จเนี่ย ในหมวดของความสัมพันธ์ นะ ในหมวดของความสัมพันธ์พี่มีความรู้สึกว่าชาวธาตุลม คุณกำลังวิตกกังวลอยู่กับสถานะในความสัมพันธ์ว่า หนึ่ง คนคนนี้เข้ามาและจริงจังกับคุณไหม สอง การพูดคุยสื่อสารเจรจาการมาเจอกันนู่นนี่นั่น มันเป็นพลังงานที่มันสร้างความสุขให้เราได้จริงๆหรือเปล่า ถ้าวันข้างหน้าเราจะไปยาวๆกับคนนี้ เป็นฟีลประมาณนี้ได้ด้วยค่ะ จากไพ่ที่ขึ้นมาโชว์นะ สำหรับชาวธาตุลมที่อยู่ในสถานการณ์ประมาณนี้ก็คือเป็นเจ้าของคลิปนี้นั่นเอง อ่ะ ไปดูกัน ความรู้สึกของคุณค่ะ ธาตุลม คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ มี The World อืม สี่ไม้ แล้วก็ไพ่เจ็ด ถ้วย อืม The Empress นะคะ แล้วก็ Queen เหรียญค่ะ แล้วก็เจอฟูลนะ พี่ขออนุญาตแบบ โอเค ขยับไพ่นิดนึง จะได้แบบมองเห็น มองเห็น โอเคนะ มันจะครบ มันจะครบไหม เงียบ อ่ะ ไปต่อ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณค่ะธาตุลม เขาคนนี้รู้สึกอย่างไรกับคุณ ชาวธาตุลม เขาคนนี้รู้สึกอย่างไรกับคุณ โอ้ มีเดท มีสองดาบ เดท สองดาบ เด็กถือดาบ โอ้ สองไม้ เด็กถือถ้วย หนึ่งเหรียญ โอเค มาดูกัน อืม แกร็บ ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่าง เป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองเนาะ จากที่เห็นนะคะ ความรู้สึกเนี่ยที่คุณมีต่อเขา นะในส่วนของความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา คุณจริงจังกับเขาไปแล้ว อืม คุณค่อนข้างจริงจังกับเขาไปแล้วในระดับหนึ่ง แล้วก็มีการวางแพลนในความสัมพันธ์นี้นะคะ หลายๆอย่างกับคนคนนี้ มันเหมือนเป็นสภาวะการที่ทำให้คุณได้เปิดใจนะคะ เปิดใจเพื่อที่จะได้เรียนรู้ เปิดใจกับความรักอีกสักครั้งหนึ่งอะ ฟีลประมาณนี้ คุณได้มีโอกาสสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ จากคนนี้นะ จากความสัมพันธ์นี้ประสบการณ์ที่หลายๆท่านที่นั่งชมคลิปนี้อยู่อาจจะไม่ได้คบคนนี้เป็นคนแรก คุณผ่านสถานการณ์คุณมีประสบการณ์อื่นๆมาละ แต่คนคนนี้เป็นคนมอบประสบการณ์ใหม่ๆให้คุณนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่คุณมีความรู้สึกว่าทำให้คุณคิดคำนึงนึกถึงอยู่เสมอๆนะคะ กับคนคนนี้ คนคนนี้ทำให้คุณสัมผัสกับความสุข คนคนนี้ทำให้คุณได้สัมผัสกับคำว่าการดูแล การเทคแคร์ การถูกเอาใจใส่ ฟีลนั้นเลย สำหรับคนคนนี้ที่เขาให้คุณได้อะนะ ในขณะเดียวกัน สิ่งที่น่ากังวลบางทีอาจจะไม่ใช่คุณ ตัวเขาเอง คนคนนี้เป็นคนที่เหมือนเพิ่งจบความสัมพันธ์จากคนเก่าๆในชีวิตเขามา แล้วก็มีความยังลังเล ยังมีความรู้สึกแบบมันจะเป็นไปได้ไหมนะ ในความสัมพันธ์นี้ที่จะไปต่อในระยะยาว ถ้าไม่คุณกับเขาอะ คนใดคนหนึ่งอะ เป็นคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์มา แล้วก็มาเจอกัน ฟีลประมาณนั้นนะ แล้วก็มีความกังวลว่าหนึ่ง ถ้าเป็นฝั่งเขาจบมาใช่ปะ ก็มีความกังวลว่าในความสัมพันธ์นี้ถ้าคนเก่าเขากลับมา คุณจะสามารถที่จะแบบ เออ ทำให้เขาแบบไม่กลับไปหาคนเก่าได้ไหม เขายังกลัวใจตัวเองอยู่ ถ้าเป็นฝั่งคุณนะคะ เขาก็กังวลว่าเมื่อคุณเจ็บมา คุณจะกลับไปหาคนเก่าของคุณหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย ซึ่งถามว่าเขาชอบคุณไหม รู้สึกดีกับคุณไหม มีแนวโน้มที่จะเลือกคุณไหม มี ชอบ รู้สึกดีด้วย แต่มันมาบนความสัมพันธ์ที่มันแบบ มันเป็นทางแยกอะ ฉันจะซ้ายดีหรือขวาดี ซ้ายดีขวาดี บัวตูมบัวบาน มีความกังวลอยู่ตรงนี้สำหรับคนนี้นะ แต่เขาต้องการการเริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจนใช่ไหม ใช่ อันนี้พี่บอกได้ เขาไม่ได้อยากที่จะคบไปวันๆนะ เขามีเป้าหมายที่ค่อนข้างชัดเจน อันเนี้ย อันเนี้ยดีใจได้อย่างหนึ่งแล้ว นั่นแปลว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ค่อนข้างเป็นไปได้ว่า จะเลือกคนใดไปสักคนหนึ่ง ถ้า ถ้ามันต้องเกิดเหตุการณ์แบบสองทางแยกเกิดขึ้นนะนะคะ อ่ะ ไปดูซิดูซิว่า อืม เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนอ่ะ ชาวธาตุลม เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนคะ Temperance เก้าถ้วย Temperance เก้าถ้วย แล้วก็มีไพ่ห้าถ้วย แล้วก็มีไพ่ห้าเหรียญ กลัวโดนทิ้งมั้ง จากไพ่อะขึ้นมาบอกว่าตัวเขาเองก็เคยผ่านประสบการณ์ความเสียใจมานะคะ เคยผ่านการถูกล้อเล่นกับความรู้สึกมา เขากลัวเขาจะเป็นหนึ่งในของเล่นของคุณนะ เออ ในโหมดความสัมพันธ์หรือในโหมดคนที่คุยคุยกันมา พอเขามานั่งนึกถึงอ่ะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์อ่ะ มันก็จะเป็นประมาณว่า เราที่คุยกับเขาอยู่ พูดจาสื่อสารกับเขาอยู่อ่ะ มันเป็นโหมดที่แบบ คุณคุยกับเขาเล่นๆไหม ถ้าคบกับคุณแล้ว คุณจะจริงจังกับเขาไหม เขาจะต้องกลับมาเจอสภาพนี้หรือเปล่า เขาจะต้องกลับมานั่งซบ แบบน้ำตาเช็ดหัวเข่าแบบนี้อีกหรือเปล่า คุณนึกออกปะ เขากลัวสภาวะนั้น เขากลัวคุณไม่จริงจังกับเขา เมื่อเขาตั้งใจจะคอมมิตเมนต์กับคุณแล้ว แล้วคุณตั้งใจจะคอมมิตเมนต์กับเขาไหม คุณล้อเล่นกับเขาไหม บางทีมันอาจจะเป็นที่การแสดงออกหรือคำพูดของคุณ ที่ทำให้เขาคิดไปในทิศทางนั้น ทั้งทั้งที่ใจคุณ ก็ตั้งใจที่จะไปต่อยาวๆกับเขา นึกออกไหมคะ คุณอาจจะต้องชัดเจนนิดนึง ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบเงียบหาย ทำไมเขาชอบเงียบหายอะ มีสิบถ้วยขึ้น มีไนท์ถือถ้วย สิบถ้วย ไนท์ถือถ้วย เด็กถือถ้วย แล้วก็ไพ่ The Fool นะคะ ถ้าเขาเป็นคนชอบเงียบหาย ถ้าในสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้คุณรู้อยู่ในใจเลยนะ คุณรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้เขาไม่ได้ว่าง คือเขาอยู่กับคนของเขา สอง อีกเคสหนึ่ง มันก็ยังหมายความว่าคนในครอบครัวได้นะ เพราะคนที่มาเจอหน้าไพ่เนี้ย คุณเจอคนที่เคยใช้ชีวิตคู่มาแล้ว แล้วก็เขาอาจจะมีลูก มีลูก มีพันธะที่ยังต้องดูแลอยู่อะไรเงี้ย เขาก็จะพาครอบครัว พาลูกเขาไป ไปเที่ยว ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นจังหวะที่ต้องเงียบหายไปนั่นเองนะคะ แต่หลักๆคนคนนี้ ถ้าเขาเป็นคนโสดอะ ถึงแม้จะเคยผ่านชีวิตการเป็นครอบครัวมาแล้ว คนคนนี้เป็นคนรักครอบครัวนะ เออ เพราะฉะนั้นการที่ถึงแม้โอเคเขาจะไม่ประสบความสำเร็จกับครั้งแรกที่เขามีครอบครัว แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ให้เขาไม่ได้ในวันข้างหน้า นึกออกไหมคะ เออ คุณก็ยังสามารถเป็นได้ ดวงคนบางคนต้อง ต้องได้แบบนั้นน่ะ ถึงจะแบบเรียกว่าสามารถเป็นครอบครัวที่มีความสุขได้นะฮะ เขาพูดถึงคุณให้กับคนอื่นฟังบ้างไหม ถ้าพูดพูดว่าไง มีควีนถ้วย อืม มีควีนถ้วยนะ มีความคิดถึง มีความ ควีนถ้วยเป็นผู้หญิงที่น่ารักอะ มีควีนไม้ด้วย มีความน่ารัก เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง มิตรภาพอันดี เนี่ย เขาอยากไปต่อคุณมากเลย เขารู้สึกว่าคุณเป็นงานมาก คุณเก่งทั้งงานในบ้านและงานนอกบ้านนะ เขาสามารถเชื่อมือคุณได้นะคะ เขาสามารถเชื่อมือคุณได้นะ ชาวธาตุลม เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยู่ในสถานการณ์ประมาณนี้เนี่ย คนคนนี้ตั้งใจที่จะคอมมิตเมนต์กับคุณจริงๆนะคะ ให้โอกาสเขาหน่อยนะ ให้โอกาสเขาหน่อย ขอให้มันคือความสัมพันธ์ที่ถูกต้องเถอะนะ ขอให้ณเวลาเนี้ยโอเคเขาอาจจะเคยผ่านการมีชีวิตคู่มาหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ในเวลาเนี้ยเขาต้องโสดสำหรับคุณ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณค่ะ อย่าบินสิจ๊ะ <laughs> ป่ะ ดูสิ plan ในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณค่ะ plan ในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณค่ะ ชาวธาตุลม มีเจ็ดไม้ มี The World แล้วก็มีไพ่เดท แล้วก็มีไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้นะ เขาจะพยายามหาทางออก ในแบบที่มันต้องจบจากสถานะหนึ่งเพื่อให้ได้ไปอยู่ในอีกสถานะหนึ่ง ในเกณฑ์ของคนที่อยู่ในโหมดของความสัมพันธ์แบบ third party มีปัญหา คุณอาจจะต้องหาทางหนีทีไล่ของตัวเองให้ดี แต่ในเคสของคนโสดเนี่ย มันมีเกณฑ์นะที่เขาจะเหมือนมีสถานการณ์มาผลักดันให้ต้องเป็นอยู่ในจุดที่ต้องเลือก แล้วเขาก็จะต้องเลือก แล้วก็บังคับให้คุณที่จะต้องเลือกในระยะเวลาอันพอเหมาะพอดีกับเขาด้วย เตรียมใจไว้ให้ดีสำหรับใครที่มีความรู้สึกว่ายังไม่พร้อมนะคะ ยังไม่พร้อม เพราะคนคนนี้เนี่ยเมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ย มันเหมือนจะเป็นประมาณว่า คนเราเหมือนกระโดดเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์อะ ถ้ายังไม่พร้อมที่จะคบกันจะกระโดดเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ทำไม ทักทำไม พูดทำไม คุยทำไม ถ้ายังไม่พร้อม เข้าใจไหม เราจะรู้สึกอย่างนั้น ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ถ้ายังไม่พร้อมก็อยู่กับตัวเองไป แต่ถ้าเมื่อกลับเข้ามาอยู่ เริ่มเข้ามาในความสัมพันธ์นั้นมันแปลว่ามันต้องพร้อมที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์ของเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคู่ได้แล้ว อย่าทักแค่เหงาอะ เออ เมื่อหายเหงาก็จากไปก็ไม่ควรนะฮะ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้อ่ะ ชาวธาตุลม บินอีกแล้ว <laughs> คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้ เออ เป็นไพ่ที่บินแบบ บินง่ายมาก บินตลอด สับปุ๊บเด้งปั๊บบินอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ไหน ช็อตอะไรมาให้ คุณเป็นคนที่เขาอยากคุยด้วย จริงจังด้วย เป็นคนที่อยากไปต่อ เป็นคนที่มีความรู้สึกว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าคุณตั้งใจที่จะไปทางเดียวกับเขาไหม สื่อสารทางเดียวกับเขาไหม พูดคุยทางเดียวกับเขาไหมนะคะ เหมือนความสัมพันธ์นี้พอมันห่างกันแล้วถ้ามันมีการคอมมิตเมนต์กันเนี่ย คนคนนึงต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ชีวิตไป เป็นฟีลประมาณนั้น เขาอยากจะจริงจังกับคุณจริงๆนะ เออ แต่เมื่อ เมื่อได้มีการจริงจัง มันต้องสูญเสียสถานะใดสถานะหนึ่งไป แน่ๆ นะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในรูปแบบไหนทิศทางไหน สี่ไม้ The Fool King ดาบ แล้วก็ไพ่สองถ้วย อืม ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะมีคนหนึ่งเคยผ่านประสบการณ์การใช้ชีวิตคู่มาแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ แต่เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ชัดเจน นะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากลองสร้างครอบครัวกับคุณดู คนคนนี้ไม่ใช่คนโรแมนติกหรอก พี่พูดเลย บางทีอาจจะเป็นคนพูดจาไม่ค่อยเข้าหูซะด้วยซ้ำ แต่ว่าเป็นคนทำอะไรทำจริงนะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเออไม่เป็นไร เราชอบสไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่งประมาณนี้ก็ ให้โอกาสเขาได้ค่ะ เพราะเขาก็ตั้งใจ นะ ขอให้สำเร็จ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ค่ะ ชาวธาตุลม แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นะ มีไพ่สองเหรียญเนี่ย ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องที่ ให้ต้องคำนวณ ให้ต้องคิดนะคะ มีสองเหรียญขึ้น มี The World มีไพ่คิงถือถ้วย แล้วก็มีไพ่ Tower เอ่อ ในความสัมพันธ์นี้คนที่อยู่ในโหมดความรักแบบทางเลือกตัวเลือก จะต้องเตรียมระมัดระวังสถานการณ์ที่มันไม่เกิด ที่มันต้องเกิดขึ้น ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะ ในบางท่านก็ตกรอบ บางท่านได้ไปต่อนะคะ ถ้าเป็นในความสัมพันธ์ที่เป็น Third Party ต้องขออ่านตามนี้ แต่ถ้าเป็นโหมดของคนโสดเนี่ย มันคือสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ คือรวดเร็วอะ มันจะต้องยอมแบบ หายจากสภาวะเจ้าสาวที่กลัวฝนอะไรเงี้ย แล้วก็ก้าวไปสู่โลกที่มันเติบโตขึ้น โลกที่ มีอีกคนนึงเข้ามาในชีวิต แล้วก็ต้องปรับตัวซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ไหนดูซิ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ขอไพ่หน่อย เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ควีนถ้วย มีคิงถ้วย ควีนถ้วย เห็นปะ คิงถือไม้ สี่ไม้ อืม แล้วก็ควีนไม้ โห ชัดมาก เห็นไพ่คู่ไหม เออ เป็นไพ่คู่ขึ้นมาเลยสองคู่ คุณกับเขาเป็นคนที่เข้ากันได้แน่ๆ ในความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้จะถูกเลือกในการสร้างครอบครัวด้วยคำว่าเข้ากันได้ ด้วยคำว่า มีความรักซึ่งกันและกัน และการ support หนุนนำซึ่งกันและกัน มันถูกเลือกด้วยสิ่งแบบนั้นนะในความสัมพันธ์เนี้ย ไม่ว่า เป็นใคร ถ้าเป็นคนโสด คุณก็ให้รู้ไว้เถอะว่านี่คือคุณสมบัติที่ทำให้คุณได้ถูกเลือก ความรัก ความน่าเอ็นดู ความเอาใจใส่ ความเป็นคนเก่งทั้งงานในบ้านนอกบ้าน ความเป็นคนที่เอาอยู่ ความที่คุณมีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกับเขา คุณเชิดหน้าชูตาเขาได้ แล้วก็ ในหมวดของความสัมพันธ์ที่เป็นทางเลือกตัวเลือก คนที่ถูกเลือกก็คือคนที่ มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขเนี้ย มันคือแบบนั้นนะคะ ประมาณนี้ไปดูซิว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร ไพ่อยากแนะนำอะไรให้คนที่ จะเรียกคนที่เลือกไพ่ ให้กับชาวธาตุลม ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุลมคะ คิดน้อยทุกน้อย เนี่ยมันขึ้นมาตรงกับไพ่เก้าดาบตอนแรกเลย ที่คิดมากไปมันก็ไม่ช่วยอะไร ลองปรับลองแก้ดู อะไรที่บางทีมันยังมาไม่ถึงหรือแบบ มันคิดไปก็เท่านั้นน่ะ เราอาจจะต้อง ถ้าเราเป็นคนแก้การคิดไม่ได้ ลองไปคิดเรื่องอื่นดู อย่าคิดเรื่องนั้น มีความรับผิดชอบ กองนี้ <laughs> ชาวธาตุ ชาวธาตุลม ชาวธาตุลม ชาวธาตุลมคุณเป็นคนที่ เครียดแล้วก็แบก แบกความรู้สึกของตัวเองไว้ด้วยคำว่ารับผิดชอบ ซึ่งเรื่องบางเรื่องนะ บางทีมันเป็นธุระของคนหลายๆคน แต่คุณเลือกที่จะอยู่ในโหมดนั้นเอง พี่ก็เอาใจช่วยนะ ชาวธาตุลม เพราะตัว <laughs> เรื่องบางเรื่องคุณมีความรู้สึกว่ามันก็ต้องเป็นฉันแหละ เป็นคนอื่นทำก็คงไม่ได้อะ มันก็คงไม่ใช่ธาตุอื่นนะนะ มีไพ่เปลี่ยนทาง แล้วก็มีไพ่อดออมนะฮะ อะไรหลายๆอย่าง ถ้ามันทำอยู่ในเวเดิมมันไม่ work ก็คงต้องเปลี่ยนแปลง way นั่นแหละค่ะ เปลี่ยนวิถี เปลี่ยนการทำ แล้วก็อยู่ในช่วงที่คุณอาจจะต้องอดออมด้วยนะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะกระเป๋ารั่ว อย่างที่บอกนะฮะ แต่มันจะแก้ไขได้ด้วยการที่จำกัดสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตเราออกไป ลองคำนวณดูค่ะ อะไรที่มันสามารถพอที่จะลดได้ ก็ลองทำดู เผาดู อะไรหลายอย่างมันก็จะได้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับดวง นะคะ ที่เราจะต้องรู้แล้วก็ รวมถึงความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมในครึ่งเดือนหลังกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชมนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ subscribe like comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ